ดิฉันนางสมหญิง บัวบุตร สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดอำนาจเจริญ เขตหนึ่งพรรคเพื่อไทย เรื่องที่ฉันจะหารือท่านประธานเนี่ยดิฉันหารือไปแล้วสองครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สาม ยังไม่ได้รับการแก้ไขจากปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องอำเภอหัวตะพานบ้านหนองแคนหมู่หกตำบลคำพระอำเภอหัวตะพาน เกี่ยวกับระบบกรองน้ำประปา นะคะ อย่างที่ในภาพที่เห็นท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดต้องนำนำน้ำไปส่งชาวบ้านทุกวัน แล้วนักเรียนต้องหาภาชนะ ไปรองรับน้ำบางครั้งน้ำก็ไม่เพียงพอท่านประธานลองดูน้ำสิคะ น้ำที่มาทำให้พี่น้องประชาชนเป็นน้ำที่เอามาใช้ในการอุปโภคบริโภค ไม่ได้รับการแก้ไขมานี่เจ็ดปีละ เพียงแต่เราขาดเครื่องกรองน้ำ เครื่องกรองน้ำวันนี้ที่ฉันมาไม่ได้หารือแต่ว่ามาขอการรับการสนับสนุนงบประมาณ เพื่อจะจัดสรร ได้แก้ไขในเรื่องนี้งบประมาณที่เราขอมานี่สองล้านสองเท่านั้นนะคะท่านประธาน ได้นำเรียนท่านมทหนึ่ง เรียบร้อยแล้วแล้วก็ทำโครงการไม่รู้กี่รอบทางจังหวัดเองโดยผู้ว่าการจังหวัดหน่วยงานไม่ได้นิ่งนอนใจพยายามที่จะติดต่อประสานงานโดยตลอดครั้งนี้ได้คำตอบว่าสภาพัฒน์ไม่อนุมัติ ท่านประธานที่เคารพ บ้านหนองแคนหมู่หกมีประชากรประมาณเกือบแปดร้อยคน หนึ่งร้อยหกสิบแปดครอบครัว ได้รับการเดือดร้อนในเรื่องนี้มาโดยตลอด หารือแล้วทำไมยังไม่แก้ไข ทำไมสภาพัฒน์ นั่งทำอะไรอยู่หรือหน่วยงานไม่ชี้แจงสภาพัฒน์ ว่าอันนี้มันเป็นความเดือดร้อนจำเป็น บางอย่างสภาพัฒน์นี่หรือหน่วยงานบางกระทรวงนี่ ถนนหนทางเนี่ยทำเยอะแยะเรื่องงบสองสองล้านเศษเนี่ยทำไมไม่ได้รับการแก้ไขท่านประธาน ท่านประธานที่เคารพไม่ต้องพูดถึงน้ำใช้นะคะท่านประธาน พูดแค่ว่าน้ำล้างถ้วยล้างจานไม่ต้องพูดถึงเรื่องอาบนะคะท่านประธานหมดเวลาแล้วค่ะท่านประธาน
ครับก็พอเข้าใจแล้วครับ
ยังพูดไม่จบเลยยังไงขอความกรุณาท่านประธานอย่างน้อยๆอนุมัติงบประมาณซื้อสารส้มไปก่อนนะคะท่านประธานขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ